ตอนนี้ อยู่ที่ สถานีวิจัยเกษตรที่สูงสันป่าเกี๊ยะของมช.มหาลัยเกษตรนะ นี่ ป้ายอยู่ตรงนี้ ข้างในนี้คนเยอะมาก เพราะ วันนี้ก็ใกล้วันเทศกาลปีใหม่ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูทางด้านในกันว่า คนรถสถานที่กางเต็นท์เป็นยังไง เราก็ไปจองที่กางเต็นท์ไว้แล้ว เดี๋ยวไปดู เดินเข้ามาข้างใน ศูนย์วิจัยทางการเกษตร สันป่าเกี๊ยะ ก็จะมีโรงเรือน วันนี้มีเจ้าหน้าที่มาตั้งเต็นท์ขายอาหารด้วย นี่ครับ นี่เจ้าหน้าที่มาตั้งเต็นท์ขายอาหารตามสั่ง ส้มตำก็มี เดี๋ยวเราต้องมาอุดหนุนพี่เขาหน่อย ตรงด้านนี้ เดินไปนู่นรถเราจอดอยู่นู่น ได้ที่จอดพอดีเลย โชคดีมาก ไม่งั้นแล้วเข้าไปข้างในนี่สุดก็ตันแล้วไม่มีที่จอด เดี๋ยวเราได้ที่จอดแล้ว เดี๋ยวไปดูที่กางเต็นท์ว่าเราจะกางตรงไหน ไป ตรงด้านนี้เป็นห้องน้ำ นี่ครับ จอดรถไว้ตรงนี้ โอ้ตรงนี้หญ้าเขียวเลย นู่นเราได้ที่กางเต็นท์ตรงนู้น และมองไปก็จะเห็น เขาเชียงดาวเนาะ เดี๋ยวไปดูที่กางเต็นท์ นี่คือจุดกางเต็นท์เรามาจับจองไว้แล้ว โชคดีที่ยังเหลือ นี่มีเก้าอี้นั่งชิล ส่วนสมาชิกที่มาด้วยกันเพื่อนกันเนาะ ก็นู่นอยู่ตรงนู้นกำลังกางกันอยู่ ปล่อยเขากางไปก่อน เดี๋ยวเรา ค่อยมากางของเราไปเต็นท์ดีง่ายๆนะมีโต๊ะนั่งกินนั่งชิล นู่นมองเห็นภูเขา น่าจะเป็น เชียงดาวแหละ เต็นท์กางไม่ยาก นี่ก็ให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะไหมดูเอาแล้วกัน ดู ที่เหลือๆเนี่ยที่มองเห็นเนี่ยส่วนมากนะ ทำไมว่าเอ๊ะทำไมไม่กางที่เหลือๆมันเป็นที่ลาดชันเนาะ เวลานอนแล้วมันไหลอะนอนไม่สะดวก เพราะฉะนั้นไอ้โซนที่เราเห็นเนี่ย จะต้องเป็นโซนที่มันเรียบถึงจะกางเต็นท์สะดวก เนี่ยที่เราเห็นเต็นท์กลางๆนั่นคือมันเป็นที่เรียบๆแต่ถ้าเกิดมันเป็น slope เนี่ยมันนอนยากนอนลำบาก โอเค เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ก่อน กางเต็นท์เสร็จแล้ว ของเพื่อนนะ เนี่ย สองเต็นท์ แล้วก็ สำหรับที่นั่งชิลเรา ตรงนี้ แต่ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่ ส่วนเต็นท์เรา ก็กักไว้แต่ยังไม่ได้กางเดี๋ยวเราดีดก็เสร็จละ แค่นั้นไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวเรา เอา ต้มไข่ก่อนดีกว่ามั้งโอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว กาง ทาร์ปกันแดดหน่อย ไม่ได้กันน้ำค้างแต่กันแดด เสร็จแล้วเราก็นั่งชิลชิลชิลครับ แต่มันเรามาที่หลังเนี่ยบรรยากาศมันก็จะมีบ้านหลังเนี้ยบังวิวอยู่ แต่ไม่เป็นไร มีที่กางนอนก็โอเคแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราทำกับข้าวดีกว่าต้มไข่กินกับน้ำพริก ส่วนเต็นท์นี้ก็เป็นเต็นท์เรา เต็นท์ผมนอนนี่สองคน เป็นเต็นท์ดีดง่ายๆโยนไปมันก็ดีขึ้น แต่ไม่รู้คืนนี้จะย้ายหรือเปล่านะ รู้สึกว่าข้างล่างมีขุยมด <laughs> นอนได้ก็นอนนอนไม่ได้ก็ขึ้นไปนอนบนรถนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรา หุงข้าวก่อน ยังไม่ได้ <coughs> ทำอะไรนอกจากหุงข้าว ข้าวสารเรียบร้อย เดี๋ยวเราใช้หม้อแบตเตอรี่หุงข้าว สักครู่ เดี๋ยวข้าวสุก เราซื้อน้ำพริกจากเชียงใหม่มากิน เดี๋ยวขอหุงข้าวก่อนไม่มีมือจับ ช่วงนั่งรอข้าวสุกก็ ตอนนี้ก็เล่นส้มตำปูปลาร้าไปก่อนนะครับมีน้ำพริกหนุ่ม แคบหมู ส่วนในนี้ก็ เดี๋ยวต้มไข่กินกับน้ำพริก
หวานไงเล็กที่เติมมะนาวแล้วนะมันก็ยัง
ต้มไข่กินกับน้ำพริก
หวานอยู่
อีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวก็เราก็ได้กิน ข้าวมือแรงมือแรงกันแล้วมือแรง มาดูข้าวครับ <coughs> น่าจะสุกแล้ว โอ้สวยงามสวยงาม เดี๋ยวยกลงไปกินกับน้ำพริกไข่ต้มก็ต้มแล้ว เหลือแต่นั่งกินอย่างเดียวเนาะ ไป เย็นแล้วยังไม่ได้กินข้าวนะครับ เพราะว่า สอบถามเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าน้ำค้างแรงมาก ก็เลยต้องมาขึ้นไฟชีตอีก ตัวหนึ่ง ขึ้นไฟชีตอีกตัวหนึ่งเพื่อว่า รอรับมือน้ำค้างคืนนี้ แต่จะได้ขนาดไหนไม่รู้ เดี๋ยวลองดูกัน เสร็จสับแล้วสั่งส้มตำมาแล้ว ก็ เหลือแต่กินอย่างเดียวแล้วเนาะทีนี้แล้วก็นั่งเล่นพอดีข้างบนเนี่ย รับสัญญาณโทรศัพท์ได้ไม่มีปัญหา เรียบร้อยไหมเพื่อน
โอ้โหแม่งมั่วๆกัน
เอาละเอาละโอเคไม่เป็นไร
นี่เราบอกเล็กเอาอย่างนี้เลยบอกเอาอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวคืนนี้ก็รู้เรื่อง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ อยู่โอเค สำหรับเต็นท์ก็สมบูรณ์แล้วเรียบร้อย
มันคงจะไม่เหมือนภูทับเบิก
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็ คุณอุ๋ยเก็บโต๊ะ เก็บโต๊ะเช็ดโต๊ะเดี๋ยวเราก็นั่งชิลแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ครัวคุณหุย
ครัวคุณอุ๋ย เมื่อกี้ครัวคุณอุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ก็เหลืออย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราต้มน้ำร้อนอีกการหนึ่งไว้จิบน้ำร้อนกลางคืน แล้วคืนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเข้านอนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยดูบรรยากาศ บ๊ายบายสำหรับวันนี้ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ ที่ศูนย์วิจัยทางการเกษตรสันป่าเกี๊ยะของ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เชียงใหม่นะครับ วันนี้ ได้ <coughs> เป็นเช้าวันรุ่งขึ้นของวันใหม่ เดี๋ยว จะพาไปดู บรรยากาศ ตอนพระอาทิตย์ขึ้น ว่า อากาศเป็นอย่างไร คนก็จะมาชมวิวกันเขาจะมีจุดชมวิวให้อยู่ตรงด้านนู้นเดี๋ยวไปดู นี่ ตรงนี้ก็ จะเว้นว่างไว้ให้ สำหรับตอนเช้า คนจะมาตั้งกล้องถ่ายรูปกัน เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ห้ามกางเต็นท์นะครับ จะมีผู้คนมา ตั้งกล้องถ่ายรูปรอพระอาทิตย์ขึ้น เยอะแยะไปหมด กล้องเพียบ เหมือนนักข่าวมาทำข่าวเลย <coughs> ส่วนยอดเขาเชียงดาวที่เห็นวันนี้ มีเมฆปกคลุมด้านบน บนสุดยอดของ เขาเชียงดาว ที่เราเห็น เนี่ยมีกลุ่มเมฆดำๆ เมฆฝนหรือเปล่าไม่รู้ นี่ก็เป็น ผู้คนที่มากางเต็นท์นะครับเต็นท์ใหญ่ๆอย่างนี้ น่าจะอยู่หลายวัน แต่อยู่วันเดียวจะเหนื่อย ตรงนู้นก็เป็นบ้านพัก เนี่ยเป็นบ้านเป็นหลังๆเห็นบอกว่าถ้าใครจะพักต้องติดต่อที่มช.นะครับบ้านสองหลังนี้จะใหม่หน่อย ส่วนหลังนี้จะเป็นหลังเก่า เต็นท์เราก็จะอยู่ทางด้านนู้น หนึ่งสองเต็นท์แล้วข้างบนอีกเต็นท์หนึ่ง เดี๋ยวไปหาทำอะไรกินก่อนดีกว่า ขึ้นแล้วครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วตอนนี้ เราก็เริ่มปรุงอาหารแล้วนะครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ทำอะไรเนี่ยอุ๋ย
ไอ้ขนมปังชุบไข่
อ๋อ
ทำโทสเหรอ
ขนมปังชุบไข่
ขนมปังชุบไข่ แบบนี้ต้องจิ้มนมข้นไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง ขนมปังชุบไข่แล้วก็ฮอทดอกอาหารเช้า ส่วนเรามีข้าวน้ำพริก ผักสด ชิวๆนั่งตรงนี้สัญญาณเน็ตได้เนาะ
จิ้มแจ่วนี่ไง
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับแล้วก็เริ่มร้อนแล้ว สุดท้ายแล้ววันนี้เราก็ต้องเก็บเต็นท์กัน นี่เริ่มเก็บเต็นท์กันแล้ว หายไปแล้ว ทาร์ปที่เรากางก็หายไปแล้ว เหลือเต็นท์2เต็นท์เดี๋ยวเราก็จะเก็บเต็นท์ แล้วก็ทยอย
ต้องการคนเข้ากล้องไหม
<laughs> นี่พี่ออยก็ช่วยเก็บเต็นท์นะครับ <laughs> และเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยขึ้นไปแล้วก็มี โต๊ะเก้าอี้ที่นั่งแล้วก็มาไว้ข้างนอก โอเค ก็คงใกล้จะกลับแล้วล่ะเดี๋ยวอีกนิดนึง เริ่มเก็บเต็นท์แล้วครับ เริ่มเก็บเต็นท์แล้วครับ เก็บเต็นท์หมดแล้วนะครับ ทีนี้ ไม่เหลือแล้วเนี่ยชิ้นสุดท้ายแล้ว แล้วก็ bye bye สันป่าเกี๊ยะ
พับครึ่งก็ได้
ไม่เหลือแล้ว
จะได้ง่ายพับครึ่ง
อันนี้ไว้สุดท้าย เก็บเก้าอี้ใส่ พับๆแล้วก็เอาขึ้นหลังคารถ มีบรรยากาศ หายไปเยอะเลยครับเต็นท์ เมื่อตอนมาตรงนี้ไม่มีที่ว่างเลยนะครับเต็มไปหมด ตอนนี้โล่งหมดแล้วตรงนั้นคือจุดที่เรากางเต็นท์นอนแต่ตอนนี้เราเก็บไปแล้ว ไม่มีแล้วครับ สำหรับ สันป่าเกี๊ยะวันนี้ ก็ ตั้งแต่เมื่อวาน1คืน2วัน1คืน ก็มีเพียงเท่านี้ เก็บเต็นท์หมดแล้วนะครับตอนนี้ ไม่เหลืออะไรแล้วผ้าใบรองเต็นท์ก็คือ สิ่งสุดท้ายที่เราต้องเก็บ อันนี้ก็เหลือของเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกวางไว้บน ของที่นั่งของที่เขาจัดไว้ ส่วนเก้าอี้นี่เดี๋ยวเราจะลุกไปแล้วก็เก็บขึ้นหลังคารถ ส่วนเต็นท์ใหญ่ๆที่เห็นนี่ ผมคิดว่ามันกางยาก แล้วก็มันน่าจะเยอะด้วย เพราะฉะนั้นมาครั้งหนึ่งก็คงอยู่ให้ หลายๆวัน น่าจะมี 2-3 วันนะคิดว่าเนาะ แล้วก็ เต็นท์ก็หายไปเยอะแล้วตอนนี้ บ้านพักก็ทยอยออกแล้วครับ เพื่อเปลี่ยนที่ บางคนออกสายหน่อยก็ทำอาหารกินกันก่อน ตรงนี้ก็จะมืดจะหน่อยหนึ่งเพราะย้อนแสง โอเคครับ
เอาลงข้างล่างก็สบายสบาย เหลือเฟือ
เก็บของมาหมดแล้วนะครับ ใส่รถไป
ดูไม่ระเบียบแบบตอนมาว่ะ
เตรียมเดินทาง
ไม่ตอนมาเรารีบไงรีบยัดยัดยัดเข้าไปไง เอาลงไหมจะได้ต้องไม่มัด
วันนี้แค่นี้เนาะไปก่อน ไปลา bye bye ปูนปูน
ที่เหลือ
นี่ครับ
เอากระเป๋าพี่อยู่ข้างในด้วยนะเมื่อวาน
บรรยากาศตอนจะกลับ ลาก่อน bye bye ปูนปูน เจอกันครั้งหน้าที่ใหม่ สำหรับวันนี้ไปก่อนเอาปูนปูนอีกทีหนึ่งปูนปูน